สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่องเปิดกล่องของสะสมนะครับ วันนี้ ผม เอา ของสะสมที่เป็นนาฬิกาข้อมือผู้ชาย ของ sandoz นะครับ นี่นะครับ ตัวเรือนสีทองนะครับ sandoz นี่เป็นนาฬิกา ที่ก็ ผลิต ก่อตั้งมายาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สำหรับเรือนนี้มันมีความพิเศษยังไงนะฮะ นี่นะฮะ ดูหน้าปัดนะครับ ตัวเรือนเป็นสีทองนะฮะ นี่นะฮะ ดูหน้าปัด หน้าปัดเขาจะ เป็น ไม่กลมนะฮะ แล้วก็ไม่เหลี่ยมนะฮะ ดูหน้าปัดนี่นะฮะ รอบหน้าปัดนี่นะฮะ แต่จริงๆแล้วตัวเรือนก็เป็นทรงกลมนะฮะ นี่นะฮะ ด้านหลังจะเห็นเลยว่ามันกลมนะฮะ ตัวนี้เป็น sandoz รหัสรุ่นเขา แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า ดี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เป็นรุ่นที่มี เม็ดทับทิมนะฮะ ที่อยู่ใน ตัวเครื่องเขา ยี่สิบห้า เม็ดนะฮะ เป็นนาฬิการะบบ automatic นะครับ เป็นนาฬิกาที่ ขนาดมันไม่ใหญ่มากนะ สาม สามสิบห้า มิลลิเมตร ก็คือ สามเซนครึ่ง ก็น่าจะเป็น ยูนิเซ็กนะ ก็คือว่าใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะฮะ นี่นะ เป็นตัวเรือนสีทองระบบ อัตโนมัตินะครับ มี เข็มวิบอกวินาที เข็มชั่วโมง แล้วก็ เข็มบอกนาทีนะฮะ หน้าปัดก็จะสีทองนะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ยี่ห้อ sandoz นะครับ Swiss อี ที เอ Automatic ยี่สิบห้า Jewel นะฮะ นั่นก็แสดงว่า sandoz เรือนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็น นาฬิกาที่ผลิตที่สวิตแล้วนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าเขาใช้เครื่อง อี ที เอ เครื่อง อี ที เอ ก็จะเป็นเครื่องที่ เอ่อ เป็นบริษัท อี ที เอ เป็นบริษัทนะที่ผลิต เครื่องนาฬิกา มีทั้ง เครื่องแบบไขลาน เป็นควอตซ์หรือว่าเป็น ออโต้ ระบบออโต้นะ เขา เขาผลิต เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องให้กับนาฬิกาแบรนด์ต่างๆมากมายนะ บริษัทใหญ่นะของสวิตนะครับ สำหรับ sandoz นี่ เรือนนี้นี่ไม่ใช่ผลิตที่สวิตแล้วนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้ว sandoz นี่ก็ประวัติเขาก็ยาวนานนะฮะ อย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตั้งแต่ ปีคศหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับ มาดูลูกเล่นของมันนะครับ นี่นะเม็ดมะยมดึงออกมา หนึ่ง มันจะดึงได้สองจังหวะนี่นะฮะ จังหวะแรกก็จะ นี่นะหมุนเข็ม ตั้งเวลานะฮะ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ สามารถเปลี่ยนวันที่ นี่นะฮะ แล้วถ้าหมุนลง ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยน วันแต่ละในสัปดาห์ได้นะฮะ มันก็จะเป็น นี่นะฮะ วันที่ แล้วก็วันในละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะฮะ นี่นะฮะ ลูกเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ สำหรับเครื่อง อี ที เอ เนี่ย บริษัทนาฬิกา หลายๆบริษัทก็ใช้บริการเนื่องจากมันเป็นคงจะเป็นการลดต้นทุนนะฮะ ว่า อี ที เอ เนี่ยผลิตเครื่องหลายประเภทมากทั้ง automatic ไขลานแล้วก็ควอตซ์นะฮะ บริษัทนาฬิกาชั้นนำก็ใช้บริการเครื่อง อี ที เอ เนี่ยนะครับ sandoz เรือนนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ใช้เครื่อง อี ที เอ นะฮะ มันเก๋ตรงอย่างที่บอกฮะตัว เขาทำหน้าปัดให้มันไม่กลมนะฮะแต่จริงๆตัวเรือนมันกลมนะฮะ เนี่ยนะ ผมก็เลย ชอบมันนะฮะนาฬิกา sandoz เป็นนาฬิกา ราคาไม่แพงนะฮะ ตัวนี้ก็เห็นยังมีขายอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็น เป็น automatic ที่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะฮะแล้วก็ เขย่าก็จานก็จะเป็น สามารถ ขึ้นลานได้ จริงๆเราเราควรเรียกมันว่าระบบกึ่งอัตโนมัตินะเพราะว่ามันไขลานได้แล้วก็ใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายเพื่อจะขึ้นลานได้เช่นกันนะครับ เรือนนี้มัน มีความหมายสำหรับผมเพราะว่า เป็นนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะผมได้มาโดยการใช้ ของเล่นนะเอาไปแลกมานะ อย่างว่านาฬิกามัน ไม่ใช่นาฬิกาที่ ต้องขอโทษด้วยนะครับ มีเสียง ประกอบคลิป ครับผมเสียงเริ่มเบาแล้วครับ มา มาคุยกันต่อนะครับ ผมได้มาด้วยการใช้ของเล่นไปแลกมานะ ก็ เป็นการได้มาที่ ค่อนข้างจะพิสดารนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อหามานะครับ นี่แหละครับ ความสุขของ ของเราฮะที่ สามารถ หาสิ่งของที่เราอยากได้ โดยบางครั้งเราก็ไม่ได้ใช้เงินซื้อมานะครับ นี่แหละครับ ของบางอย่าง มันก็ไม่มี มูลค่าหรือไม่มีราคาในสายตาคนอื่นนะฮะ แต่ถ้าอยู่ในความครอบครองของผมแล้วนะ ผมคิดว่ามันมีคุณค่าเสมอนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ จะถูกจะผิด ก็ แล้วแต่ไปพิจารณาเอาเองนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ของคนอื่นมันดีเลิศยังไง แต่ถ้า มันไม่ได้เป็นของเรา ผมก็ถือว่า ไม่ใช่นะ เพราะว่าของเราย่อมดีที่สุดนะครับ หรือที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกๆกันว่าองุ่นเปรี้ยวนั่นเองนะครับ นะครับ ตัวเรือนด้านหลังก็ เป็นกระจก มองเห็นกลไกนะฮะ กลไกของนาฬิกานะฮะ ด้านหน้าก็เป็นกระจกซับไฟร์นะ กันรอยขีดข่วนนะฮะ ไม่แพงนะฮะ แต่ว่ามันดีไซน์มันแปลกดี ผมก็เลย ชอบนะฮะ นี่นะฮะ หน้าปัด เขาจะไม่กลมนะฮะ เหมือนจะทำหน้าปัดหลอกไว้ แต่จริงๆแล้วตัวเรือนมันเป็นทรงกลมอะ หนาก็สักหนึ่งเซนนะฮะ นี่แหละครับ สายก็ไม่ใช่สายเดิมแล้วนะ เป็นสายหนังเปลี่ยนมา สองสามครั้งแล้วฮะ สำหรับเรือนนี้นี่ น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีเศษๆนะฮะ นาฬิกา sandoz นี่ยังมีขาย อยู่ตาม ร้านค้าที่ขายนาฬิกาแล้วก็ห้างสรรพสินค้าก็ยังพอมองเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ในระบบออนไลน์ก็มีขายมากมายนะ แต่ อย่างว่านะนาฬิกาไม่ไม่แพงมากครับคุณภาพมันก็คงจะ ตามราคานะครับ สวิต อี ที เอ Automatic ยี่สิบห้า Jewel นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปไปด้วยเนี่ยหน้าปัดของนาฬิกา sandoz นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะฮะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ